ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
แล้วผมก็พาน้องโบกลับมาเที่ยวในเมืองตามสัญญา ผมตั้งใจไปวัดปงสนุกเหนือครับ วันนี้อาจารย์ปิงปองเจ้าบ้านผู้แสนน่ารัก จะพาเราชมวัดปงสนุกเหนือกันครับ
อาจารย์คะแล้ววัดปงสนุกนี่มีความสำคัญกับจังหวัดลำปางยังไงคะ
ครับวัดปงสนุกเดิมทีนี่เป็น ที่ตั้งเสาหลักเมืองหลักแรกของจังหวัดลำปางตามมีจารึกนะครับอันดับที่สองก็คือตรงที่หน้าวัดเดิมเป็นแม่น้ำวังเก่า
อืม อ๋อ
อยู่ตรงนี้แล้วก็มีจุดที่มีการดำน้ำชิงเมืองระหว่างตัวแทนของเจ้าหลวงองค์เดิมที่มีเชื้อสายของพม่ากับเจ้าหลวงองค์ใหม่ที่กำลังจะมายึดเมืองลำปางคืนกลับคืนเนี่ยนะครับตัวแทนของสองท่านนี้ก็มาดำน้ำชิงเมืองที่หน้าวัดปงสนุกผลปรากฏว่าเจ้าลิ้นการ
อ๋อ
แพ้นะครับก็ถูกประหารชีวิตแล้วก็ชาวบ้านปงสนุกก็
ค่ะ
มา ทำศาลให้ท่านอยู่ข้างๆวัดกลายเป็น
อ๋อ
เทวดาที่รักษาชุมชนปงสนุกไปอันดับที่สามก็คือวัดปงสนุกนี่จะมีโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุที่ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าหลวงหรือเจ้านายของจังหวัดลำปางเนี่ยมาดูแลและก็บูรณะอยู่ตลอดเวลา
ฮะ
ค่ะ
นะครับเรายังมีความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือวิหารจตุรมุขหรือวิหารพระเจ้าพันองค์นะ
ค่ะ
ครับ
ครับตามรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแล้วจะมีหลังเดียวในประเทศไทยที่มีรูปแบบ
โอ้
ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราได้รับรางวัลขององค์การยูเนสโกรางวัล Merit Award ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเป็นรางวัลที่ว่าด้วยเรื่องของการอนุรักษ์โดยหนึ่งชุมชนนะครับสองพระภิกษุสามหน่วยราชการซึ่งมาให้ความร่วมมือกันในด้านของการศึกษาซึ่งแต่เดิมนี่ชาวบ้าน
อืม
ไม่มีข้อมูลตรงนี้ก็เลยไม่ทราบว่าวิหารหลังนี้มีความสำคัญอย่างไร พอเราได้มีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางด้าน ประวัติศาสตร์ เราถึงรู้ว่าวิหารหลังนี้แต่ละชั้นมีความหมายอย่างไร
อืม
ทำไมถึงอยู่บนภูเขาจำลองชาวพื้นเมืองเรียกว่าม่อนดอย
ม่อนดอยนี่หมายถึงอยู่ที่สูงใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วครับเป็นภาษาพื้นเมืองที่ชาวลำปางเรียกภูเขาสูงว่าม่อนดอย
อ๋อ
ซึ่งเรามีการค้นคว้าทางโบราณคดีนะครับม่อนม่อนดอยนี้เราได้ขุดลงไปแปดเมตรเพื่อให้รู้ว่าเป็นม่อนดอยธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นก็ผลปรากฏว่าม่อนดอยนี้เป็นม่อนดอยที่มนุษย์สร้างขึ้น
อื
โดยมีคติความเชื่อว่าจะต้องขุดดินจากข้างๆวัดขึ้นมาถมขึ้นเป็นภูเขาเพื่อที่จะให้ได้อานิสงส์นั้นและอีกประเด็นหนึ่งคือวัดปงสนุกอยู่หน้าแม่น้ำวังเดิมพอดีแล้วก็น้ำเคยท่วม
ม อืม
อืม
ที่วัดนี้แล้วก็เป็นที่อาศัยของชาวบ้านเวลาน้ำท่วมก็จะขึ้นมาอยู่บนม่อนดอยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากจะยกย่องพระพุทธศาสนาให้อยู่ในที่สูงแล้วนะครับยังเป็นการ ช่วยชาวบ้านในการหลบจากภัยธรรมชาติด้วย
วิหารพระเจ้าพันองค์นี่เหมือนกับวิหารทั่วๆไปในวัดธรรมดาหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่ามีความพิเศษอยู่สองลักษณะคือหนึ่งทางด้านความเชื่อทางพุทธศาสนาก็คือ
ค่ะ
มีพระพุทธรูปภาพพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน กับแปดสิบ องค์ เปรียบเสมือนกับพระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้แล้วนับเท่ากับเม็ดทรายในท้องทะเลไม่ถ้วนเขาก็เลยมีคติการสร้างพระพุทธรูปเป็นแผงผ้าพิมพ์เนี่ยนะครับเป็นพันๆองค์ถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
และอีกชื่อหนึ่งก็คือวิหารพระเจ้าสี่ทิศนะครับจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปหันหลัง
ค่ะ
สี่
นะครับสี่องค์ชนกันแล้วก็มีต้นโพอยู่ตรงกลางนะครับ
ชนกัน อ๋อ
ตรงนั้นเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าที่ปัจจุบันบอกว่าพระเจ้าห้าพระองค์นะครับแต่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้แล้วสี่พระองค์อีกองค์หนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่ยังไม่อุบัติหรือยังไม่เกิดขึ้นเราก็เลยทำเป็นต้นศรีมหาโพธิ์เป็น
ค่ะ
อืม
สัญลักษณ์ของอนาคตพุทธเจ้าที่กำลังจะมานะครับ
อืม
คุยกับอาจารย์เนี่ยได้ความรู้มากจริงๆครับผมว่ารางวัลที่ได้จากองค์กรยูเนสโกเนี่ย Award of Merit เนี่ยไม่ได้เป็นความภูมิใจของคนลำปางเท่านั้นแต่ว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยครับ
อืมใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยทุกคนที่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ทุกคนในชุมชนช่วยกันในการอนุรักษ์อย่างนี้ถ้าเกิดชุมชนอื่นๆนะคะเอาไปเป็นตัวอย่าง
อ่า
ช่วยกันอนุรักษ์สถาปัตยกรรมหรือว่าสิ่งที่สำคัญของชุมชนเนี่ยก็ประวัติศาสตร์ของชุมชนนั้นๆก็จะอยู่ ให้ลูกหลานได้ศึกษาไปอีกยาวนานเลยค่ะ น่าภูมิใจจริงๆ
พอได้คุยกับอาจารย์ปิงปองแล้วทำให้เราสองคนรู้สึกว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจเลยมีเรื่องคุยกันต่ออีกยาวเลยครับ
เราสองคนเนี่ยชอบแนวคิดของที่นี่มากๆเลยก็คือที่นี่นะคะไม่ได้บูรณะใหม่ทั้งหมดค่ะแต่ว่าจะเว้นไว้บางส่วนเนี่ยซึ่งเป็นของเก่าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับอย่างเช่นเสาต้นนี้นะครับอันนี้คือเป็นของใหม่ที่เราทำขึ้น
ค่ะ
แต่เราลอกเลียนแบบของเดิมคือชิ้นนี้นะครับเราก็ใช้เทคนิคการเอามือปั้นเอานะครับเราไม่ได้ใช้เกรียงแบบทำให้มันเรียบแล้วก็คมเป็นฝีมือของของมนุษย์ปั้นขึ้นนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่สีให้เขารู้ว่าเนื้อปูนที่
อื ม
ของเก่าเป็นยังไง
เราปั้นของเก่าเป็นยังไงนะครับอันนี้เราทิ้งไว้ทั้งทั้งชุดเลยนะครับที่เหลือตรงนี้ก็คือเป็นกระจก
อืม
กระจกที่เราเรียกว่ากระจกเกลียบเนี่ยนะครับตอนนี้เรายังหาวัสดุนั้นไม่ได้เราก็ต้องเว้นไว้
อื
ก็คือเหมือนกับว่าให้รู้ว่าตราบใดที่เรายังหาวัสดุชิ้นนี้ไม่ได้เราก็ยังไม่ไม่เอาไปใส่ท่านนะครับ
ม
ในทุกๆจุดของบริเวณวิหารพระเจ้าพันองค์เราจะมีส่วนที่บอกว่าอันนี้เป็นของเก่าแล้วก็ของใหม่อยู่
อ๋อแสดงให้เห็นทุกจุดเลยนะครับ
แสดงให้เห็นทุกจุดเลย
โอ้ยอย่างเสานี้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับอย่างด้านหลังนี่ก็คือเป็นภาพจิตรกรรมนะครับที่
ค่ะ
อืม
เราลอกลายออกมานะครับแล้วก็มีของเดิมอยู่ข้างในเราก็เขียนแบบและลอกลายไว้ทั้งต้นแต่ว่าเวลาเราทำใหม่เราก็ทำให้ดู เป็นของใหม่แต่ว่าเอามาทำให้
อืม
ชิดกันเลยว่าของเดิมกับของใหม่เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกันเลย
อืม
กันเลยนะครับ
ดีจังเลยนะคะ
เราสองคนรู้สึกว่าการมาเที่ยวเมืองลำปางครั้งเนี้ยได้ความรู้อะไรติดตัวกลับไปบ้านเยอะเลยครับอยากให้คุณได้มาอิ่มใจเหมือนกับเราจังเลยครับ แล้วถ้าอยากเดินเล่นซื้อของฝากแล้วก็ที่ลำปางเนี่ยเขามีกาดกองต้าครับ ตลาดนัดในแบบถนนคนเดิน ที่เปิดกันเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ครับ ที่เนี่ยมีตั้งแต่ของพื้นถิ่นเก๋ๆไปจนถึงของทันสมัย รับรองว่าถูกใจคนช้อปปิ้งแน่นอน
เป็นเป็นแต่อย่างเงี้ยครับ ปึ๊ดปึ๊ด ใส่เอาหน้า นี่ครับ ลูกข่างลูกเล็กลูกหนึ่งแล้วก็แมงปอตัวหนึ่งของพื้นบ้านแบบนี้เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
อันนี้เป็นโปสการ์ดแบบไม้ค่ะ เป็นไม้
handmade นะ
handmade
เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณไปนั่งรถม้าชมเมืองกันต่อครับ
สำนักงานองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก มอบประกาศนียบัตรรางวัลการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ให้กับวัดปงสนุกเหนือ อำเภอเมืองลำปาง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์